อืม
ต้องกินกับพริกนำซั้นบ่
อืม
มันค่อยแซ่บ
อืม
กินกับแนวหวานหวานดีกว่า
เนี่ยอืม อืม อืม
อืม โอ้เท่
อืมอืม
คือกินคักเลยเอาคักเลยบ่
อืม อืม อืม
อืม
อืมโคชนายสวัสดีครับ วันนี้มีน้องหยุด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีน้องหยุดลอยนวลไปกินน้ำมันมาได้ครับได้ทั้งไกลทั้งไกลทางสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูชา อ่าเอเอ เอเชียยุโรปมากินน้ำกันพี่น้อง จินเจ้าอันนี้เป็นน้ำเด่นอันเห่าฝ่านึกรถใส่ซันเวยเงามา
เฮา
เฮาเฮาบ่อะไรอย่างนะ <laughs> ไปจัดการเลย
เอาแม่
เดี๋ยวเสียเวยเงาเดิมกับโซมา
เปิดก่อนแล้วเนาะเจ้าของ
อืม เอ
เจ้าของหอยกิน้ก่อน
ย มาพี่น้อง
ตัวจักบาทบ่เนาะ
อันนี้ตัวละห้าสิบครับ
โอ้กำลังพอดี
อืมน้องสาวซื้อมาให้จากพัทยาพอเด้
บ่แม่นหอยสุราษฎร์บ่
บอมันเคยลัดอ้าวจัดการเด้
เลือกได้บ่
โอ้ อ่ะเลือกเลยอยากกินหน่วยใด
มันคือกันเบิดแล้วติ
มื่อนี้น้องหยุด เพิ่นอยากมากินน้ำอืม
ไผสิบ่อยากไว้เห็นตัวใหญ่แบบนี้
เสียกระถิน
เอ้า
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
โอ้เท่
อืมอืม
คือกินคักเลยเอาคักเลยบ่
อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม ครับ งอนลำงอนลำ
หวานนะ งอน
อืมงอนงอน
งอนที่แปลว่างอนนะบ่
อืม นอนหลับบักคักมาแรง อืม
อืม
อากาศก็ร้อนนะนะอืมตัวใหญ่ๆ เลือกเลยเหรออืม คุณน้อง
กินว่างจั่งซี้ซื่อแกะได้
เออ
เบิดมื้อเบิดวัน
แกะยากอีดีครับ
ตัวแบบนี้เลย
อืม แมนยั่วๆมาพี่น้อง โอ้ต้องเคลียร์ลงอืม อืม สดนะ
หืม
สดอีหลี อืม
ขันขัน
อืมน้ำ
อืม
มาเด้อครับมากินน้ำกันพี่น้องมาจิแกให้เบิ้งมันตัวใหญ่ขนาดไหนตัวใหญ่อีหลี เพื่อ อุ้ย ตัวใหญ่ไงพี่น้อง ลองสิ กับพริกโอ้ทำเฮ็ดเฮ็ดพิธีกัน <laughs> มา อืม
ต้องกินกับพริกนำซั่นบ่
อืม
มันค่อยแซ่บ
อืม
สามหน่วยบ่
อืม
จั่งซี้บ่
อืมจังหวะอะไรลองเบิ้ง <coughs> เบิ้งลองยกสิลองมาเด้อ อืม
เอาหน่วยเดียวพอ
อืม
กินกับหยังล่ะแหน่ กินกับแนวหวานหวานดีกว่า
ก็อืม อืม อืม
อืม
แบบ
ผู้ใดว่าเลากินพริกปลอม
ไว้ของแท้
อย่าเลยโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืมครับ บอกคนอยู่บ้านหลังจะได้กินมาเนาะหอยนางรมเนาะ
นี่อู้ย่อยแล้วยามเถอะเนาะ
มาเด้อมาเด้อคนนอนเปียอยู่น่ะ
อืม
<laughs> คนบอกว่าจงไว้ให้ตัวสองตัวแล้วพี่น้องที่เหลือบ่เนาะ
ต้องเอาเครื่องมันมาใส่นำมัน
มันแซ่บอืม คือแซ่บใช่หรอ อืม อืมอืม อืม ทดเลย วันนี้สั่งมาเพื่อเดียวสิบตัว
ขอกระดาษนะ
สั่ง สั่งมายี่สิบตัวพี่น้อง อืม
ย่านบ่ถึงยายเตี้ยอยู่
อืม ยานลูกชายเพิ่นกินก่อนอยู่
อืมเมียจะส่งไปเลย
อืม อืม
มันต้องมีผ้ากันเปื้อน
บอก
เฮ้ย
อ่ะอีกคนละตัวบะ
พอแล้วหั่งเนี่ย
อ่ะพ่อวะ
เผ็ดแล้วนะ
มา
เผ็ดแล้วนะ
อีกตัวหนึ่งจงอันนี้เหลือไว้ให้พี่สาว
กินสามตัว แล้วนะ
I keep for my sister <laughs> มา อาจสิคลิปบ่ยาวไปไหนเนาะมื้อนี้เนาะ พอหอมปากหอมคอพี่น้อง
หมาอันนี้มาตั้งให้หยังมากิน
ไม่ได้กินอยู่เดียว อันนี้ก็ได้
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง อืม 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 แซ่บ อืม
นี่สิ แซ่บอยู่
อืมครับ อืม ยอม ลองกินที่ที่ฟูดเพื่อได้เตียดอะ จะเป็นจับยังไง สั่งหนกมันอยากมาสิลองต่ำลองเห็ดต่ำลาดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
หอม
เป็นตามาเข้าคลิปนำอีกแล้วเนี่ย
<laughs> งาอยู่ส่วนยายเตี่ยมานำอยู่ อืม
มันหยาบแล้วกินบ่ได้หรอ
เงินบ่เออ ต้มไปเปื่อยพอแล้วให้เตี่ยกินเนาะ นะ นี่ผมก็นั่งยุดอร่อยนวดนะครับไปแล้วครับปืนหน้าที่เอามือแซ่บมือเด็ดมากินเบิ่มไหมครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ ยังก็จบเรื่องให้คลิปกันเลย
<laughs> จบเร็วปะ